หลังจากที่เราได้เรียนรู้นะครับการใช้งาน SketchUp นะครับขั้นพื้นฐานเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ศูนย์ตอนที่ศูนย์ก็คือ ศูนย์นะและไล่มาเรื่อยๆนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงตอนที่หกสิบเอ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนจะได้ความรู้นะโอ้โหแบบว่าพื้นฐานแน่นเลย ในตอนที่หกสิบสองเป็นต้นไปนะครับเราจะเริ่มต้น turn pro กันแล้วนะใช้ความรู้ที่มีมาทั้งหมดนะครับมาต่อยอดและเรียนรู้การทำงานแบบโปรในโปรแกรม SketchUp ซึ่งจะมีคำสั่งอื่นๆเพิ่มเติมมาเรื่อยๆนะแต่เราจะโฟกัสไปที่การทำงานแบบโปรแล้วนะโดยตอนนี้นะครับเราจะเริ่มต้นนะครับด้วยหลักการที่เรียกว่า Object หรือวัตถุบนโปรแกรม SketchUp โดยผมจะเริ่มต้นจากคำสั่งแรกคือ Make Group นะครับคำสั่ง Make Group นะครับอ่ะเริ่มไปเลยนะครับถ้าเรานะครับใช้คำสั่งสี่เหลี่ยม R สี่เหลี่ยมนะ R คือกดที่แป้นพิมพ์นะครับเรียกคำสั่งสี่เหลี่ยมนะครับสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา P push pull นะครับกดตัว P ที่แป้นพิมพ์นะครับและผมอยากจะสร้างกรุ๊ปขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับผมคลิกรัวๆเลยนะที่ชิ้นงานครับเพื่อเลือกทั้งหมดถูกไหม select ครับจากนั้นคลิกขวานะออกคำสั่งที่ชื่อว่า make group เมื่อออกคำสั่ง make group แล้วนะครับชิ้นงานของเราจะกลายเป็น object หนึ่งอันเลยคลิกครั้งเดียวแล้วก็ติดเลยครับดูทีนะสร้างวงกลมขึ้นมาตัวหนึ่งกดตัว C circle นะครับจากนั้นกด P push pull ครับดึง face ขึ้นมาครับเมื่อได้แล้วคลิกรัวๆครับคลิกขวาออกคำสั่ง make group เรียบร้อยเลยตอนนี้นะครับถ้าเราคลิกหนึ่งครั้งที่สี่เหลี่ยมครับเราจะได้สี่เหลี่ยมทั้งหมดคลิกหนึ่งครั้งที่ทรงกระบอกครับเราก็จะได้ทรงกระบอกทั้งหมดครับอ่ะลองเทียบกับคำสั่งธรรมดาดูนะถ้าเราไม่ได้ make group เป็นยังไงครับผมสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับและสร้างทรงกระบอกขึ้นมาโดยปกติแล้วนะครับเราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยนะครับจะไม่เห็นนะว่าชิ้นงานไหนกลายเป็นกรุ๊ปชิ้นงานงานไหนไม่ได้เป็นกรุ๊ปครับจนกว่าเราจะ select ครับถ้าเรา select ชิ้นงานที่เป็นกรุ๊ปครับมันจะติดเลยครั้งเดียวติดเลยนะครับเห็นไหมแบบนี้ครับติดเลยแต่ถ้าเรา select นะครับชิ้นงานที่ไม่ใช่กรุ๊ปครับเราจะติดแค่ face หรือขอบเท่านั้นซึ่งชิ้นงานเราเนี้ยนะครับเราจะเรียกว่า loose entity loose คือหลวมๆ entity ก็คือไอตัว edge ตัว face เหล่านี้ครับเขาเรียกว่า loose entity ดังนั้นเองนะครับถ้าเราไปคลิกโดนชิ้นงานที่ไม่ได้ make group นะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับและในโปรแกรม SketchUp ครับถ้าทำงานขั้นสูงนะควรหลีกเลี่ยงเจอชิ้นงานแบบนี้ครับอะไรก็ตามที่เป็น face เป็น edge ต่างๆเนี่ยนอกจากมันจะทำให้ไฟล์ใหญ่แล้วจัดการยากแล้วนะครับมันยังทำให้เราทำงานขั้นสูงไม่ได้ด้วยเพราะว่าเวลาเราทำงานขั้นสูงเนี่ยเราจะนับชิ้นงานนั้นเป็น Object นะครับซึ่ง Object ก็คือวัตถุจำลองอันนึงเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วนะครับจะมี Group และ Component ซึ่งเดี๋ยวเราเรียนรู้จัก Group ก่อนนะครับดังนั้นเองวิธีแก้ไขทำยังไงครับให้เราคลิกรัวๆครับคลิกขวาออกคำสั่ง make group คลิกรัวๆครับ คลิกขวาออกคำสั่ง make group เลยนะครับ และนี่คือการสร้างกรุ๊ปครับ ใน SketchUp สองพันยี่สิบ นะครับ จะมีการสร้างกรุ๊ปแบบใหม่ ซึ่งผมชอบมากๆครับ วิธีการคือนะให้เราคลิกขวานะครับ มีเพียงใน SketchUp นะครับ สองพันยี่สิบ เท่านั้นนะครับ ให้เราคลิกขวานะ มันจะมีคำสั่งเรียกว่า make group เราจะสร้างกรุ๊ปก่อนเลยครับ โดยการกด R สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วกด push pull ครับ จะสังเกตเห็นนะครับ เวลาสร้างเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ชิ้นงานของเราจะกลายเป็นกรุ๊ปทันทีโดยที่เราไม่ต้องไปคลิกรัวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ และตรงนี้ครับ มันคือกรอบข้างในเห็นไหม อันนี้คือด้านในนะครับกรุ๊ป อันนี้ด้านนอกกรุ๊ปอยู่ด้านนอกครับเนี่ยเราอยู่ด้านนอกนะครับ ถ้าเราคลิกหนึ่งครั้ง Space Bar ครับ Space Bar นะครับ select นะ และกดคำสั่ง escape นะครับ esc นะ escape อยู่ด้านบนซ้ายของแป้นพิมพ์นะครับ esc หรือ escape นะครับ หรือคลิกข้างนอกหนึ่งครั้งครับ เราจะได้กรุ๊ปทันทีครับ easy and fun มากๆเลย คลิกขวาครับ make group กด C circle ครับ พิมพ์ push pull เรียบร้อยไหมครับ เราจะได้กรุ๊ปทันทีครับ อ่ะ ผมกด space bar หนึ่งครั้งครับ เพื่อกด select ครับ และกด escape หรือคลิกข้างนอกหนึ่งครั้งครับ ผมก็จะได้กรุ๊ปทันที และนี่แหละครับคือการสร้างกรุ๊ปในโปรแกรม SketchUp ครับ มัน easy and fun แบบนี้ครับ ในตอนที่ หกสิบสาม นะครับ เราจะมาเจาะกรุ๊ปมากขึ้นนะ อะไรคือกรุ๊ปนะครับ มาทำงานยังไง และเราสามารถ edit group อย่างไรนะครับ